สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำเมนู ยำตับหวานครับเมนูง่ายๆแต่ว่าเป็นกับแกล้มตอนเย็นๆนี่ใช่เลยนะครับมีตับหมูบดนะครับ หอมแดงหอมแขกครับมะนาว ครับแล้วก็ ขาดไม่ได้คือข้าวคั่วใหม่ๆครับฟังเสียงต่ำ <laughs> พริกป่น ครับผงชูรส นะครับใส่รสดีให้น้อยก็ได้ คนเมืองนะครับมันจะเข้มข้นดีแล้วก็ ผักก็ นานาชนิดครับผักเมืองบ้านเรา ครับเดี๋ยวก็ไปตั้งหม้อร้อนนะครับแล้วก็เอาหมูบดเนื้อแดงนะครับไปรวนก่อนครับ รอติดตามครับ ครับเมนูนี้เดี๋ยวครับเมนูนี้ทำไม่ยากครับใส่เลยใส่หมูบดไปเลยครับ กวนเลยกวนให้มัน แตกเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนถ้ามันเจอความร้อน ใส่หมูบดมันก็จะเพิ่ม มันจะเพิ่มยังไงความเข้มข้นของน้ำซุปนะครับแล้วก็หมูบดก็กินได้ตัว คนได้เลยเลยครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับพอดีใจเต่าทาน ครับผม นี่ครับ คนหมูบดจนสุกนะครับแล้วก็เอา ตับลงไปรวนต่อเลยครับ ตับหมูครับตับสด รวนเลยแล้วก็ กำนั้นอัน กำหูหม้อ ครับ รวนจนหมูบดกับตับมันสุกแล้วเขาก็เอาไป ปรุงข้างนอกนะครับ ครับ ครับ เมนูตับหวานไปกินร้านอาหารก็แพงนะ ครับ ก็อันนี้พอได้แต่ว่าจะมาซุกเกินครับถ้าซุกเกินตับมันจะแข็งเลยนะมันจะตับหวานนะครับ แต่ว่าก็ต้องทำให้สุกนะครับเพราะว่าตับนี้มันเน้นดิบแต่ว่าก็ต้องทำให้ตับสุกแต่ว่าสุกแบบพอดีสุกปุ๊บแล้วก็เอาไปปรุงเลยครับ นี่ครับ พอละเดี๋ยวมันจะเพิ่งคนกันแป๊บนึง ครับ เดี๋ยวรอติดตามครับเดี๋ยวถ้ามันสุกผมก็จะไปปรุงข้างนอกนะครับ นี่ครับ ปรุงนี่ปรุงเลย ก็ตับหวานมันก็จะพอดีนะครับ เนาะ ก็ เดี๋ยวอันนี้จะปรุงอ่ะ ครับ ก็ คน เยอะนะ <laughs> เยอะนะครับนี่ เดี๋ยวขึ้นตับมันสุกเกิดมันจะแข็งนะครับ นิ่งๆมาก่อนนะพริกป่นครับ พริกป่นครับ ใส่พริกป่นลงไป
ยานี่หยัง
พริกป่น ข้าวคั่ว มันง่ายๆครับแต่ว่าเป็นกับแกล้มตอนเย็นนี้สะใจนะครับ แล้วก็บีบมะนาวลงไปใส่มะนาว ครับใส่มะนาวลงไปนะครับ มะนาว มะนาวลงไป มะนาวน่ารักหน่อยเนาะส้มๆแต่ว่าผักมันมีหลายอย่างนะครับแต่มันดูผัก เวลาจะใส่ก็จะมี ผักมาครับ ชีใบเลื่อย ผักไผ่ โหระพา หอมด่วนจริงมีต้นหอมแต่มันมี ครับ คนนะครับ เมนูนี่ง่ายๆนะกินเป็นกับแกล้มแมลง ไปกินร้านอาหารข้างนอกเดียวได้เนาะ ไปกินร้านอาหาร เฮ้ยแอะ แต่ใส่หมูบดครับมันจะได้ปริมาณเยอะครับนี่ครับ เติม ผงชูรสนะ เมื่อกี้ใส่รสดีหรือยังฮะ
ยัง
ใส่ผงชูรสหน่อย ใส่รสดีหน่อย ก็ มันจะได้เข้มข้นดีอ่ะ ก็น้ำปลาแท้น้ำปลาอย่างดีนะครับ กำลังน่ากินครับ ครับ ก็ เดี๋ยวเนอะจิ้มมาก่อนผมต้องถ่ายก็ได้ถ่ายตรงนี้ ใส่มะนาวทำ2 กีบ เพราะมันเยอะครับ หมูบดเกือบเกินกิโล ใส่มะนาว เดี๋ยวตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลาก็เอาผักใส่ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีครับ แล้วก็ลืมต้นหอม ใส่หอมแดง หอมแดงซอยครับ เมนูนี้ ถ้ามีหมูบดก็บดต้องใช้หมูบดก็ได้ก็ แต่ว่าถ้ามีมันก็จะเพิ่มรสชาติให้ครับ เดี๋ยวรอผักใส่ครับ ครับผมอ่ะ ก็เติมน้ำปลา อย่างดีหน่อยก็จะ ชูรสนะครับเติมน้ำปลาลงไป ใส่มะนาวน้ำปลาพริกข้าวคั่วหอมโซะแล้วครับแล้วก็ ใส่ แบบชีไปเรื่อยผักไผ่หอมดวน พวกนี้มันต้องกินกับโหระพานะครับนี่มันจะเข้ากันดี คนนะครับ เมนูนี้ ง่ายนะใช้เวลามาถึง3 นาทีครับ เดี๋ยวตักดูเลยครับ กินกับผักเยอะๆนะ มาเนี่ยพอดีจานได้เลย จานมันอาจจะใหญ่เพราะว่าคนกิน เป็นกับแกล้มอย่างดี ครับนี่ครับ เดี๋ยวจิ้มมาดูครับ ครับนี่ครับ หน้าตาของ ยำตับหวานนะครับคือว่าเรามาห่วงเครื่องหมูบดใส่เยอะๆครับมันจะโอเคเลยครับรสชาติก็จะกลมกล่อมครับ ชิมดู ชิมก็ต้องชิมคำใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ ผักนะครับมันก็มีผักเยอะนะเพราะ แล้วแต่คนชอบครับกระถินคือผักทุกอย่างไม่ได้ซื้อครับปลอดสารแน่นอน ผักไผ่
โอ้เดี๋ยว
ขาดนี่ มันขาด โหระพาครับ ผักกระถินใบสมุนไพรทั้งนั้นครับทางเหนือเอาครับ จิ้มพอ ที่จริงเป็นผักกับลาบนะนี่นะ <laughs> จิ้มดูครับ ทำง่ายๆนะเมนูนี้แค่ใช้เวลา 3-4 นาทีก็ได้กินนะครับ ชิมดูครับ ยำตับหวาน ก็กินกับโหระพา เอากินกับซู <laughs> เดี๋ยว ชิมก่อน
นี่ครับนี่ครับ
มันเอาแฮมโบ <laughs> ของกินบ้านๆครับก็อร่อยด้วย
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
กินมาครับ กินเลย เสียดายซื้อหนังควาจีมาสองมัดนะครับ อันยังหูกาไป <laughs> เริ่มได้เผาก่อนสักกำครับ ยำตับหวานครับ ก็มะนาวพริกป่นข้าวคั่วนะครับ ใบโหระพามันจะเข้ากันดีมากครับกินกับใบโหระพานะครับมันจะเข้ากันดีมากเลยแล้วก็ กระถินผักเนี่ยผักพื้นบ้านอย่างที่มีก็กินได้หมดเลยครับ ครับ ยำตับหวานสูตรง่ายๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองไปทำติดตามดูนะครับลองไปทำดูนะครับง่ายๆครับ เน้นอย่างเดียวอย่าเอาหมูเอาตับสุกเกินนะครับถ้าตับมันสุกเกิน แข็งครับมันจะแข็งมันจะไม่ใช่ตับหวานนะครับ ครับผมลองไปทำดูนะครับครับ
อ่ะ ดูคลิปดีๆกันจบแล้วนะ ฝากกดติดตาม กดคอมเมนต์ กดถูกใจอะไรก็ได้ แต่ติดตามมาดีที่สุดแล้ว ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ของเขาดีจริงๆ จัดไป